นำคือ สภ.สระบัว นำคณะพระคุณเจ้า ตอนนี้มาถึงหมู่บ้านเขาดิน เขาดิน เขาดิน เขาดินแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว บ้านเขาดิน บ้านเขาดิน เดินยาว เดินยาว เหลืออีกหน่อย เหลืออีกหน่อย เหลืออีกหนึ่งโรงเรียน เหลืออีกหนึ่งโรงเรียน เหลืออีกหนึ่งโรงเรียนนะ โรงเรียนบ้านเขาดิน เจอโรงเรียนบ้านเขาดินก็เจอวัดป่าหาดนางแก้วนะ โรงเรียนบ้านเขาดิน ขออนุโมทนาขอบคุณญาติโยมนะ บ้านเขาดินก็จะทำบุญทุกๆ ปีนะ ก็ทำตามกำลังศรัทธา ถวายน้ำบ้าง ถวายข้าวสารบ้าง อาหารแห้งบ้างนะ หรือว่าเครื่องครัวต่างๆ ก็จะถวายคณะพระครูบาอาจารย์ วิปัสสนาจารย์ รุ่นทุกๆ รุ่นนะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ 53 ได้เดินผ่านบ้านเขาดิน ก็ได้ถวายน้ำดื่ม ถวายข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อจะไปหล่อเลี้ยงในการประพฤติวัตรปฏิบัติกรรมฐานตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะ วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มฝึกช่วงเช้าตั้งแต่เวลานั่นแหละ 8 นาฬิกา ก็จะเริ่มไหว้ครู ไหว้ครูเพื่อจะฝึกปฏิบัติกรรมฐาน เดินจงกรมนั่งสมาธินะ ฝึกการเดินหกจังหวะในวันพรุ่งนี้ที่ศาลาวิปัสสนากรรมฐานธรรมวินัยของวัดป่าหาดนางแก้วนะ ที่สร้างโดยพระอาจารย์การ รักขิตธัมโม เลขานุการศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย ท่านได้นำพาญาติโยม โดยเฉพาะครอบครัวของคุณชมพู่ อารยา เอฮาเกตนะ ได้มาสร้างศาลาวิปัสสนากรรมฐานธรรมวินัย ก็จะพระคุณเจ้าคณะครูบาอาจารย์ก็จะฝึกปฏิบัติกรรมฐานกันที่นั่นในช่วงเช้าของพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มนะ ฉะนั้นบ้านเขาดินจึงอุปถัมภ์โครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์เนี่ยทุกๆ รุ่นนะ ทุกๆ ปีตั้งแต่จัดที่วัดป่าหาดนางแก้วนะ ปี 2540 นะ ตั้งแต่ปี 2540 มาจนถึงปัจจุบันนี้นะ ปัจจุบันนี้ก็ปี 2567 แล้วนะ ที่วัดป่านางแก้วก็จะจัดภาคปฏิบัติกรรมฐานของโครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์ของศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย วัดสุวรรณประสิทธิ์ โดยการนำของพระครูประกาศสมาธิคุณ ผู้อำนวยการศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย เจ้าอาวาสวัดสุวรรณประสิทธิ์ ซึ่งสืบทอดเจตนารมณ์ของพระครูประสิทธิ์เขมคุณ บุญเลิศเหมโก ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ผู้ซึ่งก่อตั้งศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย วัดสุวรรณประสิทธิ์นะ พระครูประกาศสมาธิคุณก็เลยได้นำนะ คณะศิษยานุศิษย์มาประพฤติวัตรปฏิบัติกรรมฐานที่วัดป่าหาดนางแก้วนี้เป็นเวลา 20 กว่าปีแล้วนะ 20 กว่าปีแล้วนะ อันนี้ก็ขออนุโมทนาทุกๆ ท่านที่ร่วมอุปถัมภ์บำรุงโครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์นี้มาตลอด